งะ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 งือ
โอ้เป็นคนธรรมดาอีกแล้วผมอยากเป็น killer มากเลยอะไม่ได้เป็นสักที เอาแล้วคือประตูปิดอีกแล้วอะ อะไรเนี่ยเชี่ยว ไวเลยคือปกติปกติอะมันไม่ควรจะแบบเร็วขนาดนี้
เดี๋ยวรอบนี้ผมอยากอยู่กับ Tanny Tanny มันไม่ได้เล่นอีกแล้วผมจะอยู่กับ Tanny Tanny อยู่กับกู
อะไรนะ
อืมอยากอยู่คนเดียว
Tanny อยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ตายอีกแทน
ไม่ตาย ขอบคุณคุณอรอะไรเนี่ยชุนอรชุนเนี่ยครับอันนี้ผมอ่านถูกไหมเนี่ยอันนี้นี่คือเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ อะไรกันอีกวะเนี่ยไอ้เอ้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้ฆาตกรผมบอกเลยนะหยุดได้แล้วนะครับ
ขอร้องแล้วครับโปรดกรุณาให้ Tanny ได้เดิน
จากใจเลย เมื่อกี้ผมอยู่กับ Tanny ผมพูดแค่นี้ถ้าจะฆ่า Tanny ฆ่าผมพูดแค่นี้ ผมตามหมดไฟอยู่แล้วไฟดับจริง
กูขอเหอะเกมหน้านี่คือแบบขอให้แบบได้เป็น killer แล้วแบบต้องเอาคืนบ้างอะ
Let's go Let's go
Let's go Let's go สาวน้อย
เจอกัน
อดเป็นดูโอกับพี่เอกเลยตะกี้
เจอกัน โอ้โหทำไมเป็นคนอีกแล้ววะเนี่ย ป้าเดินผ่านผมไปข้างใน กล้าเชื่อพี่ได้กล้ากล้าเชื่อใจพี่ได้ กล้าเชื่อพี่ได้ เออ ถูกต้องไว้ใจกันนี่แหละคือถูกต้อง เดี๋ยวนะคือมึงยังไม่ไว้ใจกูอยู่เนี่ยก้าตะกี้กูทำเกมมึงดูเนี่ย อุ้ย
ผมสูบน้ำอยู่ผมไม่เกี่ยว
อ่าศพอยู่ตรงกองสองครับ
อันนี้ศพใคร
ศพพี่เบิร์ดครับ
ล่าสุดผมเจอพี่เบิร์ดกับพี่เอกเดินด้วยกันอยู่ในห้องไวท์ทอลขึ้นไป
แบบแบบนึง
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าพี่เป็น
คือคือกูแยกกับพี่เบิร์ดแล้วก็ไปกับน้องพีเดินลงไปขวาล่าง
ขวาล่างผมเจอ Tanny ผมเจอ Tanny กับใครอีกคนนึงอะ
เจอกับก้าเดี๋ยวนะขวาล่างผมไม่เห็นพี่เลยนะพี่
ไม่อยากอยู่กับพี่ Tanny ผมรู้แค่นั้นอะ
ก้าพี่พยายามแบบทำตัวเองให้บริสุทธิ์เลยนะ
พี่เบิร์ดตายตรงไหนนะ
ขวาบนคือดูชีพจรเสร็จปุ๊บก็เดินหาเลย
ผมว่ามีแบบเป็นพี่เอกแน่เลยพี่เอกกับพี่เพราะว่าปกป้องด้วยกัน
แล้วพี่เจมส์อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ห้อง โอ ทู ซ้ายล่างอยู่กับเอฟสูบไอ้นี่สูบลมใส่ขวดอยู่
เอฟอันนี้ให้พี่ได้หรือเปล่าพี่สูบน้ำ
ผมพูดเจมกับพี่เอกได้
พี่เอกอันนี้เขาตายนานยังพี่
พี่ไม่รู้เพราะว่าพี่มากดดูอีกทีมันมีสอง
หายไปแล้วแต่คือตอนแรกที่พี่เดินสวนกับผมในห้องแอดมินอ่ะคือพี่เบิร์ดยังเดินสวนเราไปเลยอยู่เลยถูกปะแล้วพี่เบิร์ดแกน่าจะเดินขึ้นไปขวาบนแต่ทีเนี้ยผมอะลงไปห้องชืดก่อนผมเจอก้ากับ Tanny อยู่ในห้องนั้นสองคนทำ quest กันอยู่มั้ง
ใช่ทำ quest ตั้งนานแล้ว
พี่เบิร์ดผมจะลากคนผิดมาพี่เบิร์ดให้ได้พี่
ไม่นะตายฟรีสองคน
ไอคนพูดแบบเนี้ยคือคนฆ่าเองเว้ย
ด้วย
โอ้พี่เอกเป็นว่ะผมรู้สึกได้เลยว่าพี่เอกเป็นกล้าอยู่กับพี่พี่เชื่อถือได้กล้าพี่กายเป็นหรือเปล่าวะแต่คือกล้าน่ายืนยันความบริสุทธิ์ให้ผมได้แต่พี่เอกอะชัวร์ๆผมว่านะอัพ
ผมสงสัยพี่เอกครับเพราะว่าตอนแรกผมมั่นใจว่าผมเห็นพี่เอกเดินออกห้องที่ประจรไปกับพี่เบิร์ดข้างบนแล้วแล้วพี่เอกบอกว่าพี่เอกเจอศพพี่เบิร์ดตรงห้องกล้องขวาบนแล้วอยู่ดีๆพี่เอก
จากตรงนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่คือที่ผม
นาก
ที่ผมจะพูดอะคือพี่เอกสามารถฆ่าเขาที่ห้องกล้องแล้วโดดท่อกลับมาตรงห้องสมุดเพื่อออกมาเจอกับน้องพีตรงประตูชื้นได้ก่อนจะเดินกลับไปเนียนหาศพพี่เบิร์ดแล้ว report
เจอพี่เอกก่อนที่จะมา report เนี่ยระยะนานแค่ไหนพี่กาย
นานมากเพราะว่า
โอ้โห
ตอนแรกเขาเดินไปกับพี่เบิร์ดเว้ยออกขวาแน่นอนพี่ดูไวท่อแล้วพี่อะลงห้องนี้ไปเจอแทนนี่กับก้าซึ่งพี่ทำ quest สอง quest ซึ่งนานมากแล้วอยู่ดีๆพี่เอกเดินกลับไป report ตรงนั้นคือพี่ไม่รู้เพราะเขาบอกว่าเขาเจอน้องพีตรงนี้เขาเดินกลับมาตอนไหน
ไม่ถ้ามันนานมากมันเป็นไปได้นะพี่
ถ้านานกว่านั้นน่ะคือกูอยู่กับเอฟอยู่
ผมบอกในมุมมุมผมที่ผมเจอพี่เอกนะ
อ่ะฮะ
คือผมเดินมาเจอพี่เอกหน้าประตูชื้อใช่ไหมแล้วผมออกไปห้องขวาผมสแกนบัตรเสร็จรูดบัตรเสร็จปุ๊บผมเห็นพี่เอกยืนดูคอมผมก็ฉีกออกมาข้างล่างซ้ายเดินออกมาสักพักหนึ่งอ่ะกำลังจะถึงหน้าห้องกดขยะแล้วกำลังจะถึงนะยังไม่ถึงนะแล้วก็สักพักหนึ่งก็ report
ใช่เพราะตอนแรกกูนึกว่าน้องพีดูแล้วแล้วจะไปหาซ้ายกูก็เลยไปหาขวา
ผมรูดบัตร
นึกว่าดูกล้องอยู่เอ้ยนึกว่าดูไอ้ชีพจรอยู่
อ้าว
นี่คือ
ของพี่ของพี่เอฟเจอพี่เอกตรงไหนและทำอะไร
เจอพี่เอกตรงไอ้ห้องน้ำสายสายล่างที่หมุนๆอ่ะแล้วก็
อ๋อ
แยกกันตรงห้อง weapon
ห้องอะไร skip ก่อนอันนี้คือมาเล่าสันนิษฐานก่อนเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เล่าลืม
โอเคโอ
โอ้ยพี่เอกเหรอ
เฮ้ยแล้วแทนนี่
แทนนี่แทนนี่
นัวเหรอ
ผมผมแค่สงสัยเฉย
นี่กะนัวหรือเปล่าแทนนี่กะนัวหรือเปล่า
พี่เจมส์นัวแบบแล้ว
ๆกล้ากล้าอยู่กับพี่
ว่าพี่มีสงสัย
ผมว่านะรอบเนี้ยมีมาเป็นพี่เอกสูงมากอะกล้าไว้ใจพี่ได้ Come with me please อ้าว พี่เอกฆ่าผมทำไมเนี่ยอะไรกันวะเนี่ย
ว่าแล้วพี่แทนนี่
มึงเวอร์เกินอะไรไอ้ก้ามึงเล่นใหญ่มากเล่นคือตอนอยู่กับกูก็ไปเสือกไม่อยากอยู่ไอ้ก้า
โอ้แล้วอย่าไปดูกับเขา
น้องพีหายไปไหน
ผมอยู่เนี่ยนะกำลังจะมามาหน้าห้องแอดมินเนี่ย
พี่อะดูกล้องอยู่แล้วพี่เห็น Tanny อยู่ตรงวาล์วน้ำคนเดียวข้างล่างแล้วทีนี้พี่กดออกกล้องมาไฟดับพี่ก็เลยเดินไปซ่อมพี่เจอก้ากับแพท
ที่ผมอยู่กับพี่พี่แทนนี่เลย คือน่าจะเห็นภาพกว่าผมอยู่กับพี่แทนนี่ผมพยายามกอดพี่แทนนี่ไว้ว่ากอย่าไปทำนะอย่าไปทำอีกเพราะเราคือผู้บริสุทธิ์
อด
ทำอะไรมึงหมายถึงทำอะไร
อย่าไปโหวตนัวไงพี่
อ๋ออย่าไปโหวต
พี่แทนนี่อย่าไปโหวตพี่เอกคือล่าสุดผมก็จะไปเจอพี่แพทกับพี่เอกที่จะลงไปที่ห้องไอ้สูบสูบอันนั้นที่พี่ว่านั่นแหละ
ส้วม
มีพี่แพทพี่เอกผมแล้วก็พี่แทนนี่แล้วจากนั้นก็ไฟดับผมก็เลยขึ้นไปหาพี่ไก่
ใครกายโหวตใคร
ผมโหวตคนที่ผมสงสัยพี่ผมไม่อยากเปิดเดี๋ยวหาว่าผมแบบใส่นัว
เดี๋ยวโหวต
พี่กายใส่ไฟผมผมบอกแค่นี้เลยผมรู้ว่าพี่กายจะโหวตผมแต่ผมไม่ได้เป็นคนทำ
ใส่สองคนแล้วอ่ะ
แล้ว
คิดดูกันละกัน
พี่พี่พี่สงสัยผมที่สุดคือ
อยู่ห้องไหน
ห้องแอดมินครับ
แอดมินก็นั่นแล้ว
ปุ๊บผมเดินออกมาเลยแล้วผมเห็นพี่เลี้ยวเข้าไปผมเห็นขาพี่เลี้ยวลงไป
อันนี้น้องพี
วิ่งตรงมาเลย
ไม่ใช่แล้วเพราะว่า
ผมไม่ได้ ผมบอกผมบอกให้ฟังมาพี่ผมผมไม่ได้
เราแสดงว่ามึงบัฟเราด้วยสิ
มึงบัฟเรา
มึงบัฟเราอ่ะมึงบัฟ
พี่กายบัฟทุกคนเลยอ่ะ
ผมบัฟแค่คนที่ผมสงสัยพี่สังเกตดูก้ากับแทนนี่ผมยังไม่ได้บัฟเลยด้วยซ้ำแต่นั่นแหละ
แพทโหวตเจมส์ทำไม
อย่างซุยเลย
เพราะว่ารอบเมื่อกี้พี่เจมส์โหวตหนูก็เลยคืนจะได้เดากัน
เฮ้ยแต่ quest จะเสร็จแล้วผมต้องทำ quest เพื่อประโยชน์สุดของมวลประชา เออผีมันไม่ชนะง่ายๆหรอก พี่เอกไม่รอดหรอกจริงๆยอมแพ้เหอะเดี๋ยวดูสิพี่เอกจะทำไง ปิดไฟเก่งปิดไฟเก่งพอพี่เอกรอฆ่าคนทิ้งท้ายวะแอดอยู่ อุ้ย
ไอเจมส์ล่าสุดมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่กับมึงเนี่ย
ไม่เนียนๆเลย
ผมรู้สึกว่าคนคนข้างๆผมแบบโดนเสียสละแบบตายไปทีละคนแล้วผมผมเหมือนดูแลเขาไม่ได้
อย่างนั้นหรอ
ไอ้กามึงเล่นใหญ่ชิบหายเลย
คน รอบตัวกล้าตายหมดเลยนะ
พี่ขอบอกแค่ว่าพี่เชื่อเจมส์ว่ะ
เดี๋ยวนะหรือว่าแพทเป็นอีกคนนึง
เวลาไฟดับอ่ะน้องแพทแบบชอบเดินแบบซิกแซกอ่ะเหมือนจะปาดเอาให้ได้อ่ะ
โยกเล็ก
แต่เหมือนกับว่าเพิ่งจะฆ่าคนก่อนหน้านี้มาแล้วคือแบบมีดยังรับไม่เสร็จอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พี่คิดเลยนะพี่ไม่ได้จะบอกว่าแพทเป็นนะ
แต่พี่
แต่พี่จะบอกว่า
ซิกแซกด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่ซ้ายขวาแล้วมันสวนกันสวนจึ๊ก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 อย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะไฟมันดับอยู่มันจะ
อัดเข้าไปจึ้งจึ้งจึ้งเอฟจำไม่ได้หรอพี่หมุนวาล์วน้ำตอนแรกอะทำไมเอฟถึงลืมไปได้ไงขนาดนี้
ผมจำได้แต่ผม
ได้ง่ายขนาดนี้
ไม่ได้มองหลอด ผมพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เจอกันบอกเลย
พี่เอก
พี่แบบงง
ๆไม่ได้นัว
โอ้โหนี่ผมผมบัฟสองคนคือถูกสองคนเลยเหรอเนี่ย
ไม่คือพี่เอกพี่คากอัดหน้ากล้องแล้วพี่กายดูกล้องอยู่กับผมผมมุดท่อมาจะล่อพี่กายและคิดว่าจะมาทุบปุ่มแน่ๆผมมุดมาอ้าวพี่กายหายไปไหนวะ
ไปซ่อมไฟอะดิ
เอฟทำไมมึงไม่
ไฟมันดับ
บอกข้อมูลกูเลย
คือพี่กายดูกล้องอยู่กับผมไม่พี่เอก
ไม่จริงเมื่อกี้
กล้องเลย
จะเชื่อพี่เอกอยู่แล้วแต่พี่เอกบอกว่าเห็นแพทซิกแซกไฟดับพี่เอกจะเห็นได้ยังไง
สงสารพี่ Tanny อ่ะ
เออสงสาร Tanny มากเลย
แล้วคือพี่เอกผมแค่สงสัยพี่พี่ต้องแบบมาวิ่งมาไล่ฆ่าผมเลยเหรอ
แล้วคืออัดหน้ากล้องแบบไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
เป็นคนบ่อยมากวันนี้ อืม กายน่าจะคนดีผมว่า ทำไมมันช้าจังวะ พี่กาย quest นี้มันทำช้า แปลกๆกว่าพี่พี่แปลกมากอ่ะพี่ทำ quest นี้ช้ามากอ่ะ ผมว่าผมลงห้องไฟดีกว่าจะได้แบบ เอ่อมาถึงแล้วก็ กูว่าไอ้
ผมขอได้ไหมใครเป็น impostor หยุดฆ่า Tanny ก่อนผมไม่ได้ยินเสียงแทนนี่เลยวันนี้ผมอยากคุยกับแทนนี่
แทนนี่
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา